สวัสดีครับ ช่องอัคคเดช ไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้ก็จะมา reaction รายการ TheGhostSecret นะครับ ไขความลับโลกวิญญาณครับ อี พี ที่ สามสิบสี่ เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ สุดๆครับ อี พี นี้ อี พี ที่ สามสิบสี่ คือตอนเทพสถิตลิขิตเทวานะครับ ซึ่งไปถ่ายทำที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมินะครับ สถานที่ปฏิบัติธรรมสองที่ อยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรม
ครับ โอ้โห
พรหมรัตนรังสีแล้วก็
จังหวัดชัยภูมิ
ของพระอาจารย์ที่อยู่
ไม่น่าเชื่อว่าใกล้กรุงเทพมากผมก็มีความคิดว่าชัยภูมิไกลกรุงเทพที่ที่เรายืนอยู่นี่คือสำนักปฏิบัติ
ของ ปฏิบัติธรรมขุนทนครับ มีสองที่แล้วก็ไปเจออาจารย์
ที่นี่คือ
ธรรม
ที่เป็นเจ้าอาวาส
พรหมรัตน
ทั้งสองวัดเลยครับ
รังสี
สถานที่ปฏิบัติธรรม
เป็นสำนักปฏิบัติธรรม
ซึ่งเป็น อีพีที่น่าลุ้นน่าติดตาม
มีพระ ก็ให้คนมาปฏิบัติธรรม
ไปทุกช็อตทุกช็อตเลยครับ
คือเขาบอกว่า
คนดูไลฟ์สด
เนี่ย
ในอีพีนี้
เขามองคือ
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย กว่าคนครับ ในวันนั้น
เขาอยากเป็นแบบนั้น
ผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการดูครับสุดยอดครับ
หนึ่งสถาน
อี พี นี้
ปฏิบัติธรรมทำ
ให้เพื่อนทุกคนติดตามได้เลยครับผมโอเค
ฐาน สำหรับแบบผู้หญิงผู้ชาย
ผมมา reaction ให้
ปฏิบัติธรรม
ครับ
ท่านผู้ชม
ที่นี่
รับชมรับฟังแล้วครับ โอเค
ก่อสร้าง เดือน
ตามมาเลยครับผม
จริงๆแล้ว ทาง
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ล็อกเข้าไปหาทางรายการเราก็เป็น
มาแล้วครับ
ท่าน
เจ้าอาวาส
เป็นเจ้าอาวาสใช่ไหมเรียกว่าเป็นเจ้าอาวาสเป็น
เจ้าอาวาสใช่ครับผม ครับ
ผู้ที่ดูแลอยู่ที่สำนักสงฆ์นี้
มีภาพ
ครับ
นะครับผมอยากจะให้เรามาเผยแพร่ว่า
สถานที่ปฏิบัติธรรม พรหมรัตน
มีสถานปฏิบัติธรรมนะ
รังสีนะครับ
ครับ
นะครับให้ญาติโยมเข้ามาปฏิบัติธรรมได้
ก็มี เกี่ยวกับ
ครับ
มาทำบุญได้
ครับ
เราก็แวะเข้ามาวันนี้
นาค ปราสาทขอม
ผม มีเรื่องเขาเรียกว่า
เกี่ยวกับ
มาเล่าให้ฟัง
พระพุทธจารย์โตนะครับนี่ไง
อันนี้เราแอบเล่ากันสามคนเพราะว่า
มาแล้วครับ อาจารย์โอเล่
ทีมงานผมเนี่ย
คุณทอฟฟี่ แล้วก็คุณส้มเช้งครับ
กระซิบบอกว่าหลง
อืม
นี่ครับ
สองถึงสามชุดด้วยกัน
มาแล้ว
ฮะ
อ่า
ก็ไตเติ้ลเรื่องครับ
สถานที่ที่เรามาเนี่ยคือเขาปัก location เราไว้
ก็ สถานที่สิบสาม ไร่ครับสถานที่นี้
ที่เดียวกันในไลน์กรุ๊ป ตอนเช้าเนี่ยทีมกล้องเข้ามา
ครับ
เอ่อเขาอยากจะรู้ว่าทางเข้าเป็นยังไง
มองเป็นวัตถุ
ลำบาก
ต้องลำบากไหมต้องเอารถอะไรเข้าไปอะไรเงี้ยเขาก็มา survey
พจนาต้นแบบของสถานที่ปฏิบัตินี้ ปฏิบัติธรรมนี้ครับ
ครับ
หลงไปอีกที่หนึ่งแล้วก็
พระอาจารย์โอเล่ได้สื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เมื่อกี้ที่ขับตามกันมาสี่ห้าคัน
ในที่นั้นว่า
ผมก็หลง
ดีมากๆเลยครับ
ครับ
อ้าวเหรอ
ใครที่จะไปปฏิบัติธรรม
ก็เลยขับเลยเข้าไป
อ้าวเหรอ
ดีครับ
แล้วก็ยินเสียงหลงไปอีกคันหนึ่งคือไม่ได้มาด้วยกันนะ
จะมีการขอพรขออะไรแต่
ครับ
หลง
คนที่จะขอต้องมีการมีมีศีลมีธรรมครับ
ซึ่ง เป็นวัดเหมือนกัน
อืม
ซึ่ง
แล้วก็มีพระอยู่สองรูปเขาบอก
รายการนี้เราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ
รอเลย ไม่เห็นทีมงาน
ต้องแบบ
คนละที่
คนที่รู้ต้องคิดแบบอจินไตยครับ ถึงจะรู้ โอเค นี่ครับ ซึ่งนะครับ รายการนี้ก็ คนที่ถ่ายทำคนอะไรก็
เกิดเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า
ปัก จี พี เอส ที่เดียวกันแต่หลงทางครับ
ทีมเรามาเนี่ยหลงกันสามที
หลงทางไปสามที่
ไปนู่น
แยกกันแต่ปักอยู่ที่เดียวกันนี่ครับ มันเป็นบ่งบอกถึงสถานที่นี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับนี่
นี่
อืม
คือทอฟฟี่จะพูดประมาณว่าเหมือนเขาอยากให้เราไปที่นู่นหรือเปล่า
นี่ครับ
อืม
นี่ก็ที่บอกว่ารายการเราไม่มีสคริปต์จริงๆนี่
ครับ
จังหวัดชัยภูมิครับอำเภอเทพสถิต
เป็นวัดเป็นสถานที่ที่เราตั้งใจ จะมาบอกบุญ
อืม
จังหวัดชัยภูมิ
นั่นแหละ แนะนำนั่นแหละนี่คือลาน
ครับ
ครับ
ปฏิบัติธรรมที่เรายืนอยู่เนี่ยแต่ทำไม
อืม
นี่ครับ
เราเอะใจว่าทำไม
เกิดเรื่องแล้วก็
อีกที่หนึ่งดึง
พระอาจารย์โอเล่ก็ก็ขอ
เรา ไปถึงสามชุด
เหมือนกับว่า
แล้วทีมงานก็มาพูดถึงความแปลกประหลาด
จุด บอกสถานที่
ได้มีโอกาส ไปเจอ
เจ้าที่เจ้าทางเหมือน
ที่นู่น
อืม
ทุกๆ อีพีครับนี่ตามมาครับ
แล้วเขามี คุยกันเขาก็ไม่ยอมบอกเขาคุยอะไรเขาบอกว่าเป็น
มีพระแม่ธรณี
อืมๆ
พบพงของพระแม่ธรณี
เซอร์ไพรส์เพราะว่าเขาบอกว่ารายการเราเซอร์ไพรส์ทุกอย่าง
มาได้สิบเดือนค่ะพี่หนุ่มสิบเดือนกว่าๆนะกว่าเราจะออนเนาะ
ครับ
ฮวงจุ้ยของวัด
แต่เห็นภูมิทัศน์
ของสถานที่ปฏิบัติธรรมนี้ก็
ธรรมชาติ
ค่ะตรง
เป๊ะๆเลยครับ
อาจารย์เป็น
ตามหลักฮวงจุ้ยเลยครับ
สัปปายะแล้วก็ อยู่เหมือนกัน สงบพอสมควรแล้วก็
มีพระแม่ธรณี
ห่างไกลผู้คนนะครับเหมาะสำหรับ
มีองค์พระมีพญานาค
วิเวกจริงๆอ่ะ
ใช่
ส่วนตัวอาจารย์อาจารย์มาถึงอาจารย์สัมผัสอะไรได้ไหม
ตามหลักเลยครับ
อ่า
อืม ความไม่ธรรมดาเมื่อกี้คุยกับพี่ทอฟฟี่พี่ซัน
มีพระพุทธชินราช นี่ครับ
องค์อนันตนาคราช
อยู่ในสระน้ำ
อยู่ในสระน้ำ
อันนั้นกี่
โอ้ด้านนู้น
สถานที่
เศียรนะเจ็ดเศียรเหรอครับ
ค่ะ เก้าค่ะ
เก้าเศียร
ดูครับ
เก้า
เก้าเศียรใช่ครับ
นาค
พญานาคสี่ตระกูลมีพยาน
ค่ะ
เนี่ยถ้าเกิดเห็นมันโล่งอะมันเห็นหมดอะแค่แค่องค์แค่
มีองค์ พระนารายณ์ครับ
ค่ะ
เนี่ยแค่เนี้ยแล้วก็วางฮวงจุ้ยได้วาง location ได้ถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูก
เลยคือ
หมดเลย
ต้องเลย
มนต์ขลังจริงครับอี
พระพุทธเจ้าชนะมารพระชินราชคือพุทธเจ้า
พีนี้ สุดยอดมากเลยครับมาแล้ว
อ๋อ
ที่ไม่มีพระแม่ธรณี
ประมาณ แปดชั่วโมงครับอีพีนี้คน
ก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตรงนี้
อืม
วิวยอดวิวประมาณ
ความลับกันก่อน
หนึ่งแสนสามหนึ่งแสนสี่แล้วครับ
ถึงนี่แล้วครับ
ครับ
กำลังขึ้นหนึ่งแสนสี่ครับ
นี่คือที่แรกที่เรามานะ
ครับครับ
นี่ครับ ยิ่งกว่า อี พี วัดทับหมันนะครับจังหวัดอุทัยธานี
ตั้งใจมา
อี พี นี้ผมก็จะ reaction ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับนี่ครับ อาจารย์โอเล่ คุณส้มเชนก็ทอฟฟี่สิบนะครับก็มาสนทนาธรรมกับพระอาจารย์ครับ นี่ครับ ซึ่งพระอาจารย์ก็เปิดสถานที่ปฏิบัติธรรมมาแล้ว สิบเดือนครับ แต่ท่านก็บวชมาแล้วหกพรรษาจะเข้าเจ็ดพรรษาแล้วครับนี่
นมัสการค่ะ
การ
ครับสาธุครับ
อาจารย์ อาจารย์โอเล่ก็จะถามไถ่
ถามเลย ที่นี่เพิ่งเพิ่งเริ่มก่อสร้างได้สิบ
หลักธรรมต่างๆแล้วก็สถานที่นี้เป็นยังไง
ใช่ครับ
ทำไมอยู่ๆมาสร้างศาลา
เห็นอะไรต่างๆของสถานที่นี้
ตรงนี้ก็เป็น
ว่าไหม
นิมิตของสมเด็จโตด้วย
ที่อาจารย์โอเล่สื่อแล้วพระอาจารย์ก็ตอบมา
ที่ท่านได้บัญชาหรือ
ตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้ว
ที่นี่
มี
นะครับ
ลูกแก้วครับ
ส่วนส่วนตัวแล้วท่านเอ่อ
ลูกแก้วอยู่ในองค์พญานาคเก้าเศียร
ภาษาแล้วค่ะ
ที่อยู่
หกพรรษาครับหกพรรษาจาก
ที่อยู่ใน บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
มีอย่างหนึ่งที่สั้นตอนที่
ยังเอาขึ้นมาไม่ได้มีจริงๆครับ
ที่พระ
พระอาจารย์ว่าก็มีจริง
หกพรรษา
ค่ะ
ๆนี่ครับ
ไม่ครับคือ ในภาพคล้ายๆกับเท้ามหา
นี่ครับ
มีลูกแก้วอยู่ลูกหนึ่งลูกใสๆใหญ่ๆอ่ะ อยู่ข้างในใต้ ใต้พญาอนันตนาคราชนะครับพระอาจารย์
ครับ
และสถานที่
มีเหรอ
ปฏิบัติธรรมพรหม
มี
มีมีไหมคะ
รัตนรังสีนี่ก็เกี่ยวกับพุทธจารย์โตนะครับ
แต่ขุดขึ้นไม่ได้ครับ
พระอาจารย์จะ
เพราะว่าเป็นหินซ้อน
สร้างพระพุทธรูปปางของพุทธ
อ๋อ
พุทธจารย์โตครับ
แต่ว่าเห็นคือซอบด้วยด้วยยางทิพย์เหรอท่าน
ใช่ครับใช่
อ๋อ
สามปาง
หินซ้อนอยู่หินทับอยู่
หินทับกันอยู่
เขาเขาต้องอยู่ตรงนั้นเหรออาจารย์หรือว่าต้องจำเป็นต้องเอาขึ้น
ในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุยกันเกี่ยวกับลูกแก้วพญานาคครับ
เอ่อจะอยู่ตรงตรงบริเวณนั้นอยู่แล้ว
อ๋อ
ที่เอามาจาก
คือตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่สำหรับญาติโยมอธิษฐาน
เอามาใต้พื้นพิภพ เอาขึ้นมาไม่ได้เพราะว่า มีหินซ้อนทับกัน
อธิษฐานขอขอเกี่ยว
แล้วถัดต่อไป
เกี่ยวกับเรื่องแก้ว
อาจารย์โอเล่
อีกอย่าง
คุณตุ้มเช้งแล้วก็ทอฟฟี่สมานสิทธิ์ก็จะไป
ท่านจะควบ
สื่อ
พวก
ขออนุญาตอาจารย์ไปสื่อ
วิญญาณที่
ที่ลานปฏิบัติธรรมครับ
สิบสามไร่สิบห้าไร่แบบ
ซึ่งเป็นสื่อตอน
โล่ง
ช่วงมืดพอดีครับ
โปร่ง
มืดนี่เหมาะเลยครับ
มากเลย
นี่ครับ จุดธูปเรียบร้อยแล้วครับ
ว่าคือนอกจากเป็น
แล้วก็สวดชุมนุมเทวดาครับ สักเคกาเมจโลเปคิริสิกลตเตจันตกีวิมาเน ยอดแล้วครับ เสียงอาจารย์โอเล่นี่ มนต์ขลังครับ มาแล้วครับนี่ สื่อแล้วครับ สื่อแล้ว เกี่ยวพระกับพระองค์นาคราชที่อยู่ในสถานที่ปฏิบัติธรรมนี่ครับ มีเสียงเครื่องบินด้วยครับนี่ มามีเสียงเครื่องบินนะครับ
บางอย่างที่
ที่เกี่ยวกับพญานาคก็จะให้
วิจารณญาณนะครับ
เอา สิ่งสำคัญสามสิ่งที่จะเอาไป
ที่ใดที่หนึ่ง
เป็นภารกิจ
เป็นพระ
ใน อี พี นี้ครับ
เป็นพระเลยล่ะ
เป็นพระ
น่าจะเป็นพระพุทธรูป
น่าจะใช่พระพุทธรูป
แล้วก็องค์พระ
จากที่เนี่ยไป
นี่ครับ
ท่านบอกนะนี่ผมอันนี้ผมตามสื่อใช้วิจารณญาณนะครับ
สิทธิเทวา
เป็นภพภูมิของนาคอยู่อยู่ข้างใต้ท่านบอกมาน
ให้ำพระจากที่นี่ไป
นี่ครับ
นาคปกดำรงมีพุทธศรี สว่าง
เป็นบทกลอนออกมาครับ
บูชาตถาคตอันหมดจดสารพางกาย สืบเนื่องพระศาสนา
ไปทางทิศเหนือครับทิศอุดร
ไกล
นี่ครับ
แดน
นี่ครับมาแล้ว
อุดรทิศทิศอุดร
ทิศอุดรอ๋อ
นี่ครับ
เหมือน
อาจารย์ก็สื่อในการเอากระดานมาวาดครับ
จากที่เนี่ยแต่ผมไม่รู้ว่าอะไร
เห็นวัดวัดหนึ่งที่ต้องไป
อุดรเหนือใช่ไหม
นี่ครับ
ท่านเตรียมแล้วท่านพูดไว้ท่านพูดไว้
ทิศอุดรแล้วก็มี
อาจารย์ครับไปของดี
แล้วพระอาจารย์ก็เดินเข้ามาหาพอดีครับ เจ้าว่าเดินเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ก็มาสื่อ อาจารย์จะประทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ จริงหรือเปล่าครับดูดูดูลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้น จริงหรือเปล่า อาจารย์ก็เป็นไกด์ไลน์ในการบอกว่าวัดนั้นคืออยู่ที่ไหน
ที่สื่อ
อยู่ที่จังหวัดลำพูนครับ
ท่านให้ไปอย่าง
ซึ่งเกี่ยวกับนาคราช
เหมือนให้รับ
ปู่เจ้านาคราชท่านบอกว่า ให้เอาสิ่งที่
หลวงปู่เหมือนว่าจะเป็นพระหรือเปล่าไม่แน่ใจ
โอ้พุทธรูปสมเด็จโตครับที่เตรียมไว้นี่ครับ
เห็นญาติโยมบอก
ให้พระอาจารย์โอเล่ให้ทีมงานของพระอาจารย์โอเล่ปางนาคปกด้วย
เตรียม
สมเด็จหลวงปู่พุทธจารย์โตด้วยครับนี่ โอ้ย
สมเด็จที่เป็น
ขนลุกเลยครับ
เขาสาม
อี พี นี้สุดยอดครับสุดๆครับ
เหมือนจะเป็นเหมือนพระพระปางนาคปกอนันตนาคราช ที่
ท่านผู้ชมต้องไปรับชมรับฟังนะครับ แต่ โดยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ
กับพระสมเด็จ
พระสมเด็จ
มีอะไรที่เกี่ยวกับพญานาคด้วยใช่ไหมครับ
มีอยู่ครับ แล้วก็มีเศียรพ่อแก่
มีเกี่ยวกับพญานาคด้วย
เมื่อสักครู่ก็
เศียรพ่อแก่
แต่เนี่ยเขาต้องให้ให้ผมเอาไปไว้ที่เนี่ยครับ
อาจารย์โอเล่สื่อนี่
อย่างเงี้ย
ชัดเจนครับพระอาจารย์พูดมานี่ตรงเป๊ะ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 เลยครับ
เราจะไปลำ
อี พี ที่สามสิบสี่นี่สุดๆครับ
สุโขทัย
ตอนเทพสถิตลิขิตเทวาครับ
แผนวัดเลยเราจะไปที่สระน้ำ
TheGhostSecret
ครับ
น้ำศักดิ์สิทธิ์
ไขความลับโลกวิญญาณ
เรื่องใหม่ละ
ภพภูมิของพระแม่ธรณี
เรื่องใหม่
อืม
วัดไหนอาจารย์สื่อได้ไหมเจดีย์ไหน
ซึ่งนำ
รูปอย่างเงี้ย
เป็นรูปอย่างนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้สามสิ่งนี้
อาจารย์พอมี
เอาไปไว้ที่เจดีย์นี้ครับ ที่จังหวัดลำพูน
นี่ครับ
จุดนี้คือจังหวัดลำพูนครับที่จะไปต่อ
มีไหม เป็นสี่เหลี่ยม
เนี่ยสี่เหลี่ยมฐานเป็นเนี่ยฐาน ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
เป็น ที่ลำพูนนี่จะเป็น
เนี่ยจะคู่
เกี่ยวกับภพภูมิเกี่ยวกับพญานาค
ครับพระอาจารย์
อาจารย์ก็จะบอกความสำคัญของที่จะไปวัด เจดีย์ที่วัดที่ไปจังหวัดลำพูน เกี่ยวกับพญานาค เสร็จแล้วกำลังจะเดินไปพอดีครับนี่
ขุน
อาจารย์โอเล่ก็
ทนเนาะ
ทน
เอียงตัวลงเขียนครับ เขียนบนพื้นดินเลยครับผม
ฮะ
ว่าขุนทนครับนี่
ขุนทน
ที่ท็อปฟี่สงสัยครับว่าคือที่ไหนแล้วเป็นอะไรทำไมต้องไปจุดนั้น ยิ่งแบบว่าโอ้โหตื่นเต้นไปใหญ่เลยครับ
ขุนทน
ขุนทนคือที่ไหนแล้วก็จะไปตรง สถานที่ปฏิบัติธรรมขุนทนครับ ที่จะไปดู แต่ไปในยามวิกาลครับนี่นี่เป็นยามวิกาลนี่ โดนพระอาจารย์เท่าเจ้าอาวาสว่าอยู่พระพระอาจารย์ก็เอาบอร์ดมาเขียนธรรมจักร
มีวัชระ
ก็มี
ของหลวง
นาค
เป็นคล้าย
มีรากพญานาค มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระนารายณ์ด้วยครับ
ๆ
ในนู้นหมายถึงที่ที่
เหมือนงูนั่นแหละครับ
ที่ท่านจะประทานให้
อ๋อ
นี่ครับ
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปหา
จะเข้าไปเอาพระพุทธรูป องค์ที่พระอาจารย์จะประทานให้ครับโอ้โห สมเด็จพุทธจารย์โต
อันนี้คืออะไร
พระพุทธรูปปางนาคปก
วัชรนาค
แล้วก็มี อาวุธประจำกายของนาคครับ
พญานาค
ของแต่ละตระกูล
อันนี้อายุ
เป็น
อาวุธโบราณครับ
ขององค์
ยิ่งเห็นแล้วโอ้โห
อันนี้
ผมขนลุกไปเลยครับ
ไม่เหมือนกัน
ดูครับ
อันนี้คือเป็นของตั้งแต่สมัย
แล้วก็นำมา
ของพระอาจารย์ได้เก็บสะสมไว้
ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ
อาจารย์ยังไม่ได้บวช ก็หลายปีแล้วครูบาอาจารย์ ได้แนะนำ
มอบให้
ให้มีอาวุธ
ท่านยังไม่ได้บวชอย่างนี้
ใช่
แสดงว่า
เป็นของพระอาจารย์เจ้าวาดได้เก็บสะสมไว้ตั้งแต่สมัยเด็กครับ
ที่อาจารย์ โอเล่ได้บอกว่า
ครูบาอาจารย์
มี
ดูครับ
เป็นลักษณะนี้อยู่
วัชระนาคหรือคาถาวัชระหรืออะไรสักอย่าง
เป็นเหมือนหัวพญานาคครับ
ไม่
นะครับผมครับ
อันนี้เป็นอาวุธประจำกาย
อาวุธประจำกายของนาคแต่ละองค์ครับนี่ครับนี่
ถูกกำหนดว่าน่าจะต้องไปที่
เพื่อนไปดูนะครับ
พุทธนาคปกกับสมเด็จพุทธจันทร์
อย่าพลาดนะครับ อี พี นี้มีต่อเสร็จแล้วก็จะ มอบให้ พระอาจารย์โอเล่แล้วก็ทอฟฟี่สามบาทห้าสิบแล้วก็ส้มเชงครับแล้วก็ไปคุณทนครับ แล้วก่อนไปก็พระอาจารย์ก็ ถวายพระครับหลวงพ่อก็เจิมอาวุธประจำกายของนาคให้ ตรงหน้าผากของแต่ละคนครับ ทอฟฟี่อาจารย์โอเล่ส้มเชงครับ มาจิ้มที่หน้าผากครับ โอเคแล้วก็ไปแล้วครับ สถานที่ปฏิบัติธรรมคุณทนแล้วครับ พยายามให้การอย่างดีครับดูครับ แบบว่าไปแบบดุมดุมดุมมาเลยครับ ทอฟฟี่ว่าคุณทอฟฟี่ นี่ครับ
เราดุมดุมดุมมากันเลยนะฮะตอนนี้ถึงมืดมากนะครับก็คือให้ทีมงานเนี่ย
จะไม่ได้ถ่ายที่ไม่ได้ถ่ายดูครับดู
ขอเบอร์ไว้
แล้วก็ไปพูดคุยกับพระอาจารย์เจ้าอาวาส
ไม่ค่อยดี
ที่อยู่
ผมเห็น
อาจารย์โอเล่ก็นั่งลงครับว่ามี
พระอิศวร คล้ายๆเป็นภาพของพระอิศวร
มีแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แบบว่า
คล้ายๆพระนารายณ์พระวิษณุมา
แรงมากเลยครับ เหมือน อาวุธประจำกายของพระนารายณ์พระวิษณุมีสารตา
ภาพในห้องนั้นที่เข้าไปหาหลวงพ่อ อุดมไปด้วย
เหมือนกับว่ามี
เทพศาสตรา
ครับ ก็เลยไม่เหมือนกับว่านั่งคุยกันก่อนว่าจะทำไง
คือ อาวุธ เยอะ
จะไปดีไหม เข้าไปคุยกับอาจารย์
อะไรครับ
เรียลลิตี้จริงๆครับ
นั่นคืออะไรครับ
รายการนี้
รู้สึกจะของ
โอเคอาจารย์ก็ขออนุญาตก่อนนะครับ
พระศรี อะไรได้ผม
เป็นการตั้งจิตขออนุญาตก่อน
แล้วมันเป็น
ก่อนที่จะเข้าไป
หรือ
โดยไม่ต้องจุดธูปพระแม่ธรณีครับดูดูตามหลัก
ไม่
ไปนะครับ จะเข้าไปหาหลวงพ่อแล้วครับดูครับ
เข้าไม่ได้ค่ะ
นี่จะลุ้นครับ
ขออนุญาต
อาจารย์บอก
ส่ง คุณท็อปก็ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรไง
สวัสดีครับ
ครับพอแล้วครับ
ขออนุญาตไปคุยกับหลวงพ่อหน่อยครับสดเลยฮะ
เข้าไปแล้วโอเค
ลองดูนะว่า
เข้าไปแล้วครับ
เรามาทำอะไรกัน
ทีมงาน
นมัสการ
มากันแบบโดยแบบ
ครับ
ยามวิกาลครับ อาจารย์ก็ว่าจะมาทำไมทำไมยามวิกาลคุณมาทำไมอย่างนี้ ทั้ง
ผม
อาจารย์โอเล่คุณท็อฟฟี่ชมเชงก็
เพราะว่า
เหมือนกับว่าอาจจะ
รายละเอียดต้องเป็น
มีความรู้สึกว่าอาจจะไม่รับแขกครับประมาณนี้
เปิดยังไม่อนุญาต
เข้ามา
ดูแล้ว
เพราะอะไร
คอยลุ้นตามมาด้วยครับว่าจะได้ถ่ายอีกหรือเปล่า
อะไร
ที่ปฏิที่ที่ปฏิบัติธรรม
เราถ่ายที่
คุณทนนี่มีครบทุกอย่างครับที่อาจารย์โอเล่ได้เขียนมาในฟิวเจอร์บอร์ด
ที่นี่สามสาม
มีธรรมจักร
แค่อะไร
มี
ครับ
อาตมา
อาวุธพรรณราย
รับจริงอะไรจริงแต่ว่าก็ไม่ได้เปิดเผย
รากไม้พญานาคมีครบครับ แต่ก่อนที่จะคุยกันต้องคุยกันนานครับ ก็เกริ่นกันแล้วก็
วัตถุ
คุยถามว่าอาจารย์โอเล่
นี่คือยัง
ก็
ว่าใครมา
เป็นยังไงพระอาจารย์เป็นยังไง
มันเป็นเรื่องของ
รู้ว่า
ตัวหนึ่งแต่เรื่องที่จะ
ทานมังสวิรัติพระอาจารย์ก็ทำงาน
มารยาท
ทานมังสวิรัติมาตลอดชีวิตแล้วครับ
ที่บางอย่าง
ก็ต่างคนก็ต่างรู้กันครับ
มันก็มีอาถรรพ์
คนที่รู้ครับเป็นวัวที่พ้นน้ำไปแล้ว
ถ้าเกิดทรัพย์สินหรือข้าวของอะไรเสียหายมีอะไร
เปรียบเสมือนคล้ายๆกับวัวสีเหลานะครับคุยไปผ่านไปนานครับ
การที่จะมาดูแล
แล้วก็
ของเนี่ย
ถึงตกลงกันได้ครับว่า
มาไหม
พรุ่งนี้เช้าก็จะมาถ่ายทำเป็นของมันใหม่ครับโอเค
จะมาเก็บ
แต่จะซื้อมานี่ของทุกอย่างมีหมดหลวงพ่อว่า
หลวงพ่อกำลัง
ต้องขึ้นทะเบียน
หรือเปล่า
ต้องรอขึ้นทะเบียน สร้างวัดนี่ครับนี่
แต่อาจารย์ก็ไม่รู้ไงว่ามีหรือเปล่า เราก็อยากรู้ไงว่า
ดูแล้ว ตรงเป๊ะๆเลยครับ ยิ่งดูยิ่งโอ้โหลุ้นลุ้นลุ้นกับอาจารย์โอเล่กับ
เป็นเป็นขุนทน
คุณส้มเช้ง
ที่โยม
กับคุณท็อฟฟี่นี่ลุ้นไปด้วยตรงเป๊ะครับเยี่ยมมากเลยครับอาจารย์โอเล่ อาจารย์ก็เลยคุยกับพระอาจารย์โอเล่ว่า
ธรรมจักร
เรื่องจะคุยลึกๆให้ไปคุยกันสองต่อสองแล้ว
สอง มีรากไม้โบราณ
ต่างคนก็ต่างรู้กันครับ แต่พวกเราไม่ไม่ไม่รู้เลยครับ
หนึ่งแต่ว่า
อืม
การทำอะไรเนี่ยอาตมาอยากให้ทำถูกต้องแค่นั้นเอง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ
ได้ว่าพวกเรามาดีใช่ไหมครับ
มันเป็นอธิปไตยจริงๆครับ
ก็พูดก็
สัมผัสได้ใช่ไหมครับ
อาตมาก็ไม่ได้ว่านะ
นี่ครับขออนุญาตได้ถ่ายวันพรุ่งนี้นะครับนี่ตอนเช้ามาแล้วครับ
ปฏิบัติ
นี่ครับ
ก็จะขึ้นมาต้อนรับ
ตอนเช้า
โยมหนึ่งสัมผัสได้
มาถ่ายถ่ายนะครับมาไปดูรอยพุทธบาทครับ ตอนเช้า
แล้วก็นะคน
โอเค รอยพุทธบาทแบบสวยมากเลยครับ
แม่น
นี่ครับ
แมนบอ
แม่นบ่
เป็นพระบาทด้านขวาครับ ซึ่งเป็นรอยเห็นชัดเจนมากเลยครับ รอยเท้ารอยนิ้ว นี่ครับ แล้วก็มีไปดูหินที่พระอาจารย์แกะพุทธรูปครับ แต่แกะนี้พระอาจารย์ต้อง ใช้ช่างจาก ภาคเหนืออะไรไม่สามารถแกะได้ พระอาจารย์แกะเหล็ก
แล้ว
แต่พระอาจารย์โอเล่ก็
ตรงนี้ มันเหมือนกับว่าเป็น
ก็คุยว่าน่าจะเป็น
ธรรมเนียมขนบมีเวลาเนาะพวกนี้มีระเบียบของเขาอะแหละ
อ๋อ แต่
เทวดาเขามาช่วยแกะถึงจะสามารถทำได้
ได้ยิน หลวงพ่อท่านบอกแล้ว
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ
ใช่
ช่วงนี้
อีกฝั่งหนึ่ง
จริงๆครับรายการลุ้นมากเลยครับ
ตรง
ใช่ใช่
โอ้โห
ดูครับ โอ้โหหิน
โอ้สาธุ
สาธุสาธุ
หินก้อนใหญ่ยกยังไงนี่แหละครับ ความอัศจรรย์จริงๆครับ
อ้าว
อืม
แรงศรัทธาจริงๆแล้วก็เสร็จแล้วจาก
ทำเองด้วย
คือคือช่างที่มานี่ไม่สามารถ
จุดนี้ครับ ก็จะไปจุดที่มีพระ
ตัดได้เลยค่ะ
ช่างมาตัดไม่ได้
ฤาษีครับ
ใช่ช่างมาใส่ชุดนั่นแหละเราช่างปิดเวลาท่านตัดนี่คือ
ซึ่งจะเป็นถ้ำ ที่มีพระฤาษีอยู่
อย่างนี้ค่ะ
แต่ก่อนที่จะไปก็เหมือนกับว่า
ขาว พอท่านเลย
อาจารย์โอเล่ก็จะสื่อว่า
โอ้
ต้องให้นำเหรียญ
กว่าจะได้นะครับกว่า
เป็นค่าน้ำค่าไฟ
ใช่ค่ะใช้เวลามาก
นี่กว่าจะได้อืมผมว่า
ที่พระอาจารย์บอกว่าถ้าไม่มีทุนทรัพย์
นี่ครับ
อ๋อ
ในการทำบุญ แล้วก็มาใช้แรงกายแบกหิน
ใช้แรงกายถูกต้องครับผม
สมาส้มหาตังค์มาทำบุญดีกว่าค่ะ
เรามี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 เสียงกานะครับนี่ครับเข้าไปในถ้ำแล้วครับ
เพราะเราไม่สามารถจะแบกหรือ นั่นหินได้เลยอ่ะ
โอ้โห กว่าจะตัดให้เป็นก้อนสี่เหลี่ยมมันก็จะเอาก้อน
ก็ถวายเหรียญเรียบร้อยตามที่
เรียงให้มัน
ยัง
ขึ้นเป็นแท่งเป็นตึกก่อน
ท่านสื่อมาว่าจะ
แล้วก็ทำมัน
อืม
เอาให้เหรียญ
องค์พระเนี่ย
ไปวางไว้เพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟวัด
อืม ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่าย
งูใหญ่
เป็น
นะ
เข้าไปในถ้ำแล้วก็หายไปเลยครับอย่างเงี้ย
ตัดแบบแล้วมาวางมันไม่ใช่เรื่อง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ
พี่ส้มพี่ส้มผมมีความรู้สึกบริเวณเนี้ย
ช่วงนี้โอเค
ครับ
ผมว่านะ
นี่ครับมาแล้ว
ตอนที่พระอาจารย์มา
แล้วสุดท้ายนี่ไงครับครบแล้ว
ผมว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใน
เทวดามาช่วย เทวดามาช่วย ให้เอาเหรียญ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมคนทนครับ
จะอยู่ตรง
มีครบที่อาจารย์บอกเลยครับ
เอาไปวางด้วยกันครับ
ยอดครับ
โอเคค่ะ
ท่านมีมีมีนัก
เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราหวังดี
มาด้วยความบริสุทธิ์
เรามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ
สุดท้ายก็อาจารย์โอเล่
ถ้าพูดตาม
คุณส้มเช้งแล้วก็ทอฟฟี่ก็มาคุยกันว่า
ทำดีอ่ะแล้วทำไมไม่รับความดีเราอะไรเงี้ย
อาจารย์เป็นยังไง
เอาสิ่งดีๆมาให้ทำไมไม่รับที่
มาเหมือนมา spoil โอเคครับเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืม
ย่อยเข้ามาพอสมควร ต้องการสื่อ
ชมอี พี นี้นะครับแล้วก็อีพีถัดไป
บางพุทธศาสนา อีกหลายอย่างเลยนะคะแล้ว
ยังไงผมจะมา reaction อี
ก็แต่ละชิ้นที่พระอาจารย์บอกมาเนี่ย
พีที่สำคัญสำคัญครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับ อัคคเดช ไลฟ์สไตล์ วันนี้ขอบคุณครับผมลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ Reaction Ghost TheGhostSecret อี พี ที่สามสิบสี่ ตอนเทพสถิต ลิขิตเทวาครับ โอเคสวัสดีครับ